ถ้าคุณเป็นวัยเกษียณแต่ยังรู้สึกว่าตัวเองมีศักยภาพ หรือคุณเป็นพนักงานประจำที่มองหาอาชีพเสริม หรือคุณแม่บ้านทั้งหลายที่มีปัญหาบ้านรก พร้อมๆกับปัญหาความสัมพันธ์ คอร์สนี้คือคำตอบ สัมมนาสดสร้างเงินล้านจากบ้านรก
ถ้าเขาอยู่ข้างนอกอ่ะเวลาเขามองงานเราอ่ะเขาก็จะมองแบบเออแม่บ้านปัดกวาดแต่จริงๆอ่ะคุณรู้ไหมเนี่ยมันมีศาสตร์วิชามันมีศาสตร์ความรู้นะคะเหมือนครูพูดแหละการที่เราความเป็นมืออาชีพเราต้องรู้มากกว่าเขาก็คือเราต้องรู้หลักมันนะครูนะเวลาเขาถามเราต้องตอบได้
สัมมนานี้จัดขึ้นทุกปีเพื่อลูกศิษย์คอร์สสร้างอาชีพนักจัดระเบียบบ้านโดยเฉพาะ
เราต้องมีมาตรฐานเราแล้วเราต้องอัปเกรดเราให้ได้
อุปกรณ์ซื้อกล้องซื้อมือถืออะไรต่างๆครูก็จะซื้อ accessory พวกนี้ครูก็มองว่ามันเป็นการลงทุน เพราะว่าโอ้เราก็ไม่ได้มีหน้าร้านเนี่ยเราไม่ต้องเช่าร้านอะไรเหมือนคนอื่นธุรกิจของเราเนี่ย
จากห้าหลังแรกของเรา หลังจากนั้นก็คืองานก็จะเข้ามาเรื่อยๆ
เริ่มต้นตัวคนเดียวไม่ต้องกลัวค่ะ มาเป็นทีมนักจัดระเบียบบ้านกับเรา มาเรียนรู้การสร้างอาชีพ คุณก็สามารถสร้างรายได้จากที่บ้านได้เลยไปฟังบางช่วงบางตอนจากลูกศิษย์ที่เรียนจบกันค่ะ
ตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะ ภูมิใจมากเลยที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สามารถที่ให้ความรู้กับคนอื่นได้แล้วค่ะ เกี่ยวกับการจัดระเบียบบ้านนะคะทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจมากขึ้นนะคะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
เรียนจบแล้วก็คือบ้านตัวเองเรียบร้อยเนาะแล้วก็ยังได้ไปจัดบ้านคนอื่นด้วย มีรายได้เพิ่มค่ะ รู้สึก happy ค่ะ เพราะคนที่ไปจัดก็ happy กับเราเนาะเหมือนเราก็มีความสุขในบ้านเราแล้วก็ส่งต่อความสุขให้คนอื่นด้วยค่ะ
Congratulations ค่ะ
ก็เรียนจบแล้วก็รู้สึกแบบมีความสุขนะได้มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นเงี้ยได้มีเวลาให้ให้กับลูกสาวอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบเราอยากได้เรารอมา เจ็ดปีแล้วเราก็มีเวลามากขึ้นเราไม่ต้องเอาเวลาเอาไปดูแลบ้านอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็ปล่อยวางได้เราก็ไปทำเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้
จากการเรียนในครั้งนี้นะคะตัวพี่หนุ่ยเองเนี่ย คุยกับครูตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นรับเรื่องทำความสะอาดอยู่นะคะพวกงานคลีนนิ่งทีนี้พอเรามาเรียนรู้การจัดระเบียบบ้านนี่เท่ากับเราจะเอาไปต่อยอดงานตรงนั้นนะคะแล้วก็ขอบคุณครูมากๆที่ได้ให้ความรู้ในเรื่องของการจัดระเบียบบ้านให้เป็นระบบมาพอตัวเองมานั่งทบทวนใช่เลยสิ่งที่ครูพูดขอบคุณนะคะแล้วก็จะนำตรงนี้ไปต่อยอดนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ดีด้วยนะคะ
ตอนนั้นคิดว่าอยากจะหาอาชีพสำหรับหลังเกษียณ
รุ่นนี้เรียนจบและสอบผ่านทั้งหมด แปด ท่าน บางท่านติดธุระ บางท่านอยู่ต่างประเทศก็ไม่สะดวกมาร่วม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเจอกันทุกปีอยู่แล้ว ใครสนใจคอร์สเรียนสร้างอาชีพที่ปรึกษานักจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นและที่ปรึกษานักจัดระเบียบบ้านวัยเกษียณทักไลน์ทักแชทมาพูดคุยได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอท สปาร์คจอย แอท โฮม